เราจะมาดูวิธีการ ผลึกนะคะหรือแพ็คสินค้าอย่างเช่นต้นไม้นะคะพวกบอนสีต่างๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะแบบง่ายๆนะคะ อุปกรณ์ของเราก็มีขันน้ำนะคะทิชชู่นะคะตะกร้านะคะแล้วก็กรรไกรนะคะแล้วก็กระดาษที่กระดาษกล่องที่เหลือใช้แล้วนะคะเราสามารถนำมาเป็นอุปกรณ์ในการผลึกในครั้งนี้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นขั้นตอนแรกนะคะ ก็ไปเอากระดาษหรือกระดาษกล่องที่เราเหลือใช้แล้วนะคะมาพับ มาพับ พับไปเรื่อยๆนะคะพับให้ไม่ได้ขนาดนะคะแล้วก็เราตะกร้านะคะเอาปากของตะกร้านะคะมาเอ่อ มา วัดนะคะเพื่อจะตัดเป็นตัวปิดปากของ เอ่อสินค้าที่เราจะนำไปส่งให้ลูกค้านะคะ อันนี้จะเป็นบอนพระนารายณ์นะคะ ต้นเบบีนะคะ กำลังน่ารักอันนี้เขาจะสั่งทางออนไลน์นะคะทางเฟซเราก็ได้นำมาจัดส่งสินค้านะคะ ให้มันปลอดภัยนะคะแล้วก็ ถึงลูกค้าโดยสวัสดิภาพนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะนี่อันนี้ขั้นตอนแรกนะคะจะเป็นการตัดกล่องกล่องที่เหลือใช้แล้วนะคะ เป็นวงกลมเพื่อที่จะผลึกหรือแพ็คให้ ไม่ให้บอนสีมัน ขาดนะคะ หรือ ปลอดภัยถึงลูกค้าของเรานะคะอันนี้จะเป็น เทปกาวนะคะ เราสามารถ ติดนะคะ หาซื้อตามท้องตลาดได้เลยนะคะหรือไม่ก็สั่งซื้อทาง Facebook ทาง ทางช่องออนไลน์ได้เลยนะคะอันนี้จะเป็นกระดาษแข็งนะคะจำนวนสองแผ่นนะคะแล้วก็ ตัดไปเรื่อยๆนะคะ ตัดแล้วก็เอา เทปกาวนะคะติดนะคะ ติดไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อความคงทนนะคะ ตรงนั้นรู้สึกตรงกลางมันจะอ่อนเนาะ น้องก็จะดามนะคะ ทำทุกวิธีทางเพื่อให้กระดาษตรงกลางมันแข็งนะคะ ตามขนาดและ ตะกร้าที่เราจัดส่งถึงลูกค้านะคะ เราทำกันไปเรื่อยๆนะคะอันนี้เราสามารถ ทำเองได้ง่ายๆนะคะหาซื้ออุปกรณ์และวัสดุตามท้องตลาดได้เลยนะคะ เป็นการฝึกนะคะช่วงแรกๆอาจจะติดขัดนะคะแต่ถ้าทำไปเรื่อยๆจะเชี่ยวชาญนะคะ น้องเนี่ยจะโพสต์ขายทาง Facebook ทางช่องทางออนไลน์นะคะ ตกวันหนึ่งก็จะมีคนสั่งประมาณเกือบสิบต้นได้นะคะ ดีกว่าเราไปตากแดดนะคะ นี่น้องก็เทสละ ทีนี้เราก็จะมาทำหู หูนะคะ เราก็เอาเชือกฟางนะคะ มัดหูตะกร้านะคะ เพื่อจะเป็นที่หิ้วนะคะ สะดวกสบายในการจัดส่งสินค้านะคะ เพื่อจะสะดวกกับ ทางไปรษณีย์หรือทาง เคอรี่นะคะ สะดวกสบายในการที่จะหิ้วนะคะ เขาจะได้รู้ว่า สินค้าที่เราส่งที่เราจัดส่งเนี่ยเป็นสินค้าประเภทต้นไม้นะคะ เขาจะได้ระวังนะคะ น้องก็ มัดไปเรื่อยๆนะคะ อุปกรณ์หาได้แถวบ้านเราได้เลยนะคะ เชือกฟางมัดหนึ่งก็ ประมาณสิบกว่าบาทเนาะก็ใช้ได้ค่อนข้างจะ หลายกระถางอยู่นะคะ ลงทุนครั้งเดียวนะคะ สามารถใช้ได้ ตลอดชีพเลยนะคะ ถ้าเราขยันนะคะ เราก็สามารถ โพสต์ขายได้เรื่อยๆนะคะ อันนี้เสร็จแล้วเราก็เอาแล็กซีนนะคะ ติดหรือผลึกตรงเชือกนะคะ เพื่อให้มีความคงทนในการ หิ้วนะคะน้องก็เทสดูว่ามันใช้ได้ไหมคะ นี่กระดาษกล่อง เอ สี่ นะคะ ที่เราตัดมาเป็นวงกลม เทสดูว่า มัน ผ่านไหม นะคะ อ่าทีนี้จะมีกระดาษ เอ สี่ นะคะ ไว้ จดชื่อนะคะ จดชื่อที่อยู่ผู้ส่งนะคะ ลูกค้าของเรานะคะ ขั้นตอนนะคะ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ เพราะว่า เราก็ อยากได้อยากนำความรู้ตัวเนี้ยมามาให้เอ่อ เอฟ ซี ของเรานะคะ หรือคนติดตามของช่องครูแขก ญาณิน ชาแนลนะคะ เพื่อจะได้เอ่อ ไปทำนะคะ ทำแล้วก็จัดส่งได้ง่ายแล้วก็สะดวกสบายนะคะ ถึงผู้รับ ได้อย่างปลอดภัยนะคะ คือต้นไม้นะคะปลอดภัย แล้วก็ลูกค้าก็จะได้มีความประทับใจวันหลังก็เขาก็จะได้ จัดส่งหรือสั่งซื้อสินค้าเราต่อไปนะคะ อันนี้ก็ตามปกติถ้าเรามีอุปกรณ์หรือเอ่อไม่เขียนก็ได้นะคะ เราสามารถพิมพ์ก็ได้ แต่อันนี้คือ แบบว่าทำง่ายๆนะคะ เขียนที่อยู่ผู้ส่งให้ชัดเจนนะคะ นี่เห็นไหมดูง่ายๆนะคะ มือถือทำได้ทุกอย่างนะคะ ในร่มนะคะ ไม่ต้องไปตากแดดนะคะ เราใช้สองมือของเราเนี่ย ทำมาหากินด้านนี้นะคะ เป็นยุคที่เอ่อเหมาะ สมมากเลยนะคะ เป็นยุคช่วงเอ่อไวรัสโคโรนา นะคะ ระบาด แทนที่เราจะ เอ่อ เขาเรียกยังไงไปขายที่ท้องตลาดนะคะแล้วก็มาหาขายสินค้าทางออนไลน์แทนนะคะถือว่าเป็นรายได้ เสริมหรือรายได้หลักที่ค่อนข้างทำเงินให้เราได้อยู่ในลำดับต้นๆของ ยุคเทคโนโลยีทางออนไลน์ได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ นี่ก็มาถึงขั้นตอนนะคะเขียนชื่อถึงผู้ส่งเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ ไปเตรียม ต้นไม้บอนสีพระนารายณ์นะคะเพื่อที่จะนำไปผลึกส่งลูกค้านะคะ น้องก็ได้ไปเอา ขันน้ำนะคะมาชุบ เพื่อที่จะเป็นการรดน้ำต้นไม้นะคะเพราะว่าสินค้าของเราเนี่ยถ้าเราจะรดน้ำไปเลยเนี่ยมันค่อนข้างจะเฉอะแฉะเนาะน้องก็จะมีวิธีเอ่อเขาเรียกอะไรเหมือนรดน้ำไม่ให้มันไหลนะคะนี่ก็จะเป็นเอ่อไม้ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ เสียบเข้าไปนะคะ เสียบไปนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ นี่ เราก็เหมือนดามต้นนะคะป้องกันไม่ให้มัน เขาเรียกอะไร ต้นไม้หักนะคะต้นไม้เบบีของเราหักนะคะก็จะมีเอ่อ ไม้ดามนะคะไม้ เสียบลูกชิ้นนะคะนี่เชือกฟางนะคะเราก็จะมี ล็อกไว้กับ ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะเอาเชือกฟางมัดนะคะห้ามเอายางรัดนะคะเพราะว่า มันสามารถช่วยไม่ให้ต้นไม้ขยับนะคะ ถ้าต้นไม้มีขนาด ต่างกันนะคะชั้นบนถ้าเราไม่มั่นใจเราก็มัดอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่น้องก็ คนที่จะทำได้นะคะต้องต้อง ต้องใจเย็นนะคะ ใจเย็นแล้วก็มีใจรักนะคะ นี่ทำไปเรื่อยๆนะคะ มัดไปเรื่อยๆนะคะมัดเพื่อจะ พยุงให้ใบกับกิ่งก้านของมันอยู่ ตรงไม้นะคะป้องกันไม่ให้ กระทบกระเทือนนะคะ นี่ หลังจากที่เราเอาทิชชู่จุ่มน้ำแล้วนะคะก็เอาทิชชู่แห้งนะคะมาปกมาปิดนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำที่เราชุบให้ต้นบอนสี ไหลคืนมาหรือเปียกเปียกลูกค้านะคะ เปียกเอ่อคนส่งสินค้านะคะนี่ จุ่มไปเรื่อยๆนะคะช่วงแรกๆอาจจะทำอาจจะไม่คล่องนะคะลองทำไปเรื่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆนะคะ นี่ น้องทำ ทุกวันแล้วก็ส่งวันหนึ่งก็ประมาณเกือบสิบต้นนะคะน้องมีความ เชี่ยวชาญเนาะ เชี่ยวชาญในการที่จะผลิตสินค้าส่งลูกค้านะคะนี่ลองเทสดูว่ามีความคงทนน้ำจะไหลไหมนะคะ เพราะว่าการส่งสินค้าประเภทต้นไม้เนี่ยเราต้องรดน้ำต้นไม้ให้นะคะแต่อันนี้จะเป็นขั้นตอนที่แบบว่า ดูแลนะคะนี่มีการเช็ดกระถางด้วยนะคะ ให้มันดูสะอาดสะอ้านแล้วก็ถึงลูกค้าอย่างปลอดภัยนะคะ เช็ดไปเรื่อยๆนะคะเช็ดนี่คือเช็ดเพื่อที่จะเอาแล็กซีนหรือเอ่อเทปใสนะคะ ติด นะคะ ติดให้ สินค้าของเรา อยู่นะคะ นี่ แล็กซีนผลึกเลยนะคะ ป้องกันไม่ให้น้ำนะคะ น้ำจากที่เราลดให้ต้นไม้บอนสีนะคะไหลออกมานะคะ แล็กซีนติดไปเลย อันนี้แล็กซีนกาวอย่างดีเลยนะคะ ไว้ผลึกสินค้าโดยเฉพาะนะคะ น้องมีความเชี่ยวชาญนะคะคนไหนสนใจนะคะสามารถเอ่อเข้ามาดูแล้วกดติดตามได้นะคะ ถ้า มีความประทับใจหรือ เอ่ออยากรู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมอยากรู้นะคะเผื่อครูแขกจะไปหาข้อมูลเพื่อที่จะนำมาทำคลิปเพื่อให้ ชาว YouTube ของเราได้ดูนะคะ เพื่อจะได้นำไป ทำจริงนะคะนี่ ผลึกไว้อย่างแน่นหนาเลยนะคะ ดูความคงทนของ เอ่อในการผลึกต้นไม้นะคะ ผลึกหรือแพ็คนะคะ นี่ อ้าวสามารถวางได้ด้วยนะคะเห็นไหม แบบว่า ยังไงก็ถึงลูกค้าด้วยความปลอดภัยนะคะอันนี้ ต้นเบบีของพระนารายณ์นะคะ จัดส่งแล้วก็ประมาณ ต้นเบบีนะคะรวมค่าส่งแล้วก็ประมาณสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะได้สอบถามน้องไว้แล้วนะว่า รวมค่าส่งแล้วมันคุ้มไหมอะไรเงี้ยอ่าอ่าอันนี้จะถึงขั้นตอนร้อยแล้วนะคะเอาเชือกฟางร้อยตรง ก้นนะคะ ก้นกระถางนะคะเพื่อที่จะยึดติดกับ ตะกร้านะคะไม่ให้ มันจะได้สะดวกเวลาเราหิ้วมันจะไม่โคลงเคลงนะคะ มันจะไม่ได้โคลงเคลงนะคะอ่าอันนี้ วางได้เลยนะคะ วางแล้วก็เอาเชือกที่ มัดที่ก้นกระถางนะคะมัดกับตะกร้าได้เลยนะคะนี่ มาดูตามไปเรื่อยๆนะคะ อย่างน้อยเราเอ่อ มีสินค้าหรือสินค้าอะไรที่แบบว่าเป็นประเภทต้นไม้นะคะ ผลึกแล้วมั่นใจนะคะ ลูกค้าเห็นแล้วมั่นใจเลยได้เลยนะคะว่าการผลึกต้นไม้นะคะ ปลอดภัยถึงลูกค้าแน่นอนนะคะ แต่คนที่จะทำได้นะคะ ต้องแบบมีความใจเย็นนะคะ ใจเย็นมากๆนะคะ อย่างครูแขกถามว่าทำได้ทำได้ แต่ว่าต้องใจเย็นๆนะคะ แต่ว่าถ้าทำได้มันก็เป็นการเขาเรียกอะไรฝึกสมาธิเนาะในการเอ่อทำให้คนเราใจเย็นอ่ะอันนี้มัดเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าจะมัดได้ทั้งสองทางแล้วนะคะ มัด มัดต้องมัดตายได้เลยนะคะ เพราะว่าเราป้องกันไม่ให้เอ่อต้นไม้นะคะ สะเทือนนะคะ นี่เห็นไหม น้องก็ตัดนะคะ ตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เอ่อเอาแล็กซีน แล็กซีนติดอีกทีหนึ่ง เพราะว่าทำไมถึงติดแล็กซีน เพราะว่าติดไม่ให้น้ำที่เราลดให้กับต้นบอนสีนะคะ ไหลออกมานะคะ เป็นการช่วยได้ค่อนข้างจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาดูได้เลยนะ น้องมีความเชี่ยวชาญมากนะคะ ทำแบบค่อนข้างจะคล่องมากเลยนะคะ นี่ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ ใจเย็นๆนะคะ นี่ ป้องกันน้ำไม่ให้ไหลออกจากก้นตะกร้านะคะ เพราะว่าเวลาเราจัดส่งสินค้าเนาะ ไม่ใช่เฉพาะของเรามีทุกประเภทนะคะ เผื่อมันจะไหลไปเปียกสินค้าของเอ่อคนอื่น มันก็จะทำให้เสียหายได้นะคะ เราก็ผลึกป้องกันนะคะ นี่ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวติดก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นสินค้าเกี่ยวกับประเภทต้นไม้นะคะ นี่ เราจะแจ้งเลยว่าต้นไม้ประเภทสินค้าแบบนี้ประเภทนี้นะคะ เป็นต้นไม้นะคะ บอกให้ทางไปรษณีย์หรือทางบริษัทต่างๆที่จัดส่งสินค้าได้ทราบและรู้นะว่าสินค้าประเภทนี้นะคะ ค่อยๆวางห้ามโยนห้ามโยนนะคะ เพราะว่ามันเป็นสินค้าประเภทต้นไม้นะคะ ห้ามโยนเห็นไหม เขาจะเขียนบอกว่าห้ามโยนนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นกล่องกล่องที่เราเหลือใช้แล้วนะคะ ที่เราตัดแล้วนะคะ มายัด ยัดอีกทีข้างในนะคะ ยัดเข้าไปให้ ให้เอ่อ ให้ตะกร้ากับต้นไม้นะคะ มันแน่นไม่ให้มันขยับนะคะ นี่ ทำไปเรื่อยๆนะคะ เราทำไปเรื่อยๆนะคะ เศษกระดาษที่มันมีอยู่แล้วนะคะ อย่างกระดาษกล่องกระดาษอะไรเนี่ย ส่วนมากบางคนจะไม่ค่อยรู้คุณค่าของมันนะคะ อันนี้เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างจะ แบบว่า เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ถือว่าใช้ทรัพยากรที่เหลือจากตัดฝากล่องแล้วนะคะ เอาแทนที่เราจะทิ้งนะคะ เราก็เอามาใช้ประโยชน์ต่อได้นะคะ นี่ นี่อยู่ในขั้นตอนผลึกแล้วนะคะ ผลึกปิดฝานะคะ ปิดฝานะคะ มันจะมี เอ่อ เขาเรียกอะไร ไม้ ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ มันจะชนดันปิดฝาพอดีนะคะ นี่เราก็เอาแล็กซีน แล็กซีนใสนะคะ ผลึก ผลึก ไปเรื่อยๆนะคะ ผลึกไปเรื่อยๆนะคะ ง่ายๆนะคะ มาทำ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็เข้ามาดูให้มันจบนะคะ อย่างน้อย อย่างน้อยก็ มีความรู้อยู่นะคะ เพื่อจะได้ นำความรู้ตัวนี้ไปใช้ได้นะคะ นี่เราผลึกนะคะ อันนี้ป้องกันการกระแทกได้นะคะ ก็คือวางของก็คือห้าม วางของอย่างอื่นทับนะคะ เพราะว่ามันเป็นต้นไม้ ถ้า ถ้าทับก็คือต้นไม้ก็ไม่รอดเหมือนกัน ตะกร้าก็ ตะกร้าก็ไม่รอดเหมือนกันนะคะ อย่างน้อยก็ แต่ว่าเขาก็จะมีสัญลักษณ์สีเขียวๆเนาะที่ติดตรงก้นกับตรงกลางตะกร้าเนาะบอกว่าเป็น สินค้าประเภทต้นไม้นะคะ ห้ามวางห้ามโยนนะคะ วางได้แต่ห้ามโยนนะคะ เพราะว่าป้องกัน กระแทกไม่ได้นะคะ นี่ใกล้จะถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ นี่ หิ้วได้เลยนะคะ เห็นไหม มีความคล่องมากเลยนะคะ